ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดพิจิตรนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่าคนที่เป็นผู้ค้ารายย่อยครับใช้จังหวะวันนี้ไปจองคิวแล้ว
ค่ะ เห็นว่าก็ยังดุเดือดเหมือนหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาถึงขั้นว่าจะต้องเอาบัตรคิวไปแปะตามตู้
ฮะ ครับ
ATM กัน
แล้วรอบนี้หนักกว่าคือไปเขียนเป็นป้ายเอาไว้เลยมาจองคิวไว้เลยว่าใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์สองนะครับแล้วเขียนป้ายติดเอาไว้ด้วยว่าใครดึงออกเนี่ยจะไปแจ้งกับตำรวจให้มาจับแล้วบอกด้วยว่าบริเวณนี้มีกล้องวงจรปิดนะ
โอ้ค่ะ
ใครมาดึงออกไปเนี่ยเห็นหมดรู้หมดนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ใช่วันที่เปิดให้ผู้ค้ารายย่อยไปจองสลากผ่านตัวของตู้ ATM แต่ก็มีคนไปทำแบบนี้นะฮะในจังหวัดพิจิตร กระจายอยู่หลายตู้เลยครับในพื้นที่เขตอำเภอเมืองเป็นป้ายไวนิลครับกว้างประมาณสักห้าสิบเซนยาวห้าสิบเซนแขวนเอาไว้ที่ใกล้ๆกับตู้ ATM นะครับแสดงถึงว่าใครจะมาจองคิวเป็นคนที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดการของบรรดาผู้ค้ารายย่อยเองเพราะว่า
ค่ะ
มันมีปัญหาเวลาไปถึงตู้ปุ๊บไม่รู้ว่าใครมาก่อนใครมาหลังมาพร้อมๆกันต่างคนต่างก็อยากจะได้คิวก่อนทั้งสิ้นก็เลยแก้ปัญหาการใช้วิธีแบบนี้แต่ว่า
ขนาดบางคนเขาไปนอนเฝ้ากันเป็นคืน
เออ
ๆ เลยนะคุณนัทกว่าจะถึงวันที่กดจองอ่ะ
เนาะ ก็ยังถูกแซงคิวกันได้อันนี้ก็เลยวิธีการแก้ปัญหาแต่ไม่รู้ว่าวิธีการแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเช็คกันหน่อย แต่เขาบอกว่ามีป้ายแบบนี้กระจายอยู่ในในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเต็มไปหมดเลยฮะ
เดี๋ยวดูกันนะคะว่าวันนี้บรรยากาศการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเป็นยังไง เพราะว่าช่วงหลาย ๆ งวดที่ผ่านมาขายไม่ค่อยดีนะคะถึงขั้นจะต้องเอามาเลหลังขายลดราคากัน
ครับ โดยเฉพาะใกล้ๆกับวันที่จะออกแบบนี้นะฮะวันที่หนึ่งเมษายนหรือวันที่สิบหกเมษายนราคาบางทีลดลงไปต่ำกว่าแปดสิบบาทก็มี
ค่ะ ค่ะ